ณ ใจกลางกรุงเทพมหานคร เหมย นักศึกษาสาวผู้ใฝ่หาที่พักราคาประหยัด ได้ตัดสินใจเช่าห้องขนาดสามคูณสามเมตร ที่มาพร้อมห้องน้ำในตัว แม้จะเป็นเพียงห้องเล็กๆ แต่เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอชวนเพื่อนสนิทมารวมตัวฉลองวันเกิดด้วยหมูกระทะ ความคับแคบของห้องกลับกลายเป็นฉากหลังของเรื่องราวสุดสยองที่ไม่มีใครคาดคิด ขณะที่เสียงหัวเราะและบทสนทนาเรื่องผีกำลังดำเนินไปอย่างออกรส จู่ๆ พวงมาลัยดอกไม้ที่เหมยใช้บูชาพระและแขวนอยู่เหนือหัวเตียงนอนมาตลอด ก็ร่วงหล่นลงมากลางวงหมูกระทะอย่างไม่คาดฝัน ความตกใจทำให้ทุกคนแตกกระเจิง และหลังจากวันนั้น เพื่อนๆก็ไม่เคยย่างกรายเข้ามาในห้องของเหมยอีกเลย ชีวิตของเหมยเปลี่ยนไปนับตั้งแต่วันนั้น เธอเริ่มฝันร้ายทุกคืน บางครั้งก็โดนผีอำจนตื่นไปเรียนไม่ไหว ร่างกายอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียนเธอเจอพี่ชายคนรู้จักที่เป็นเกย์พี่ชายทักเธอว่า มีอะไรกับแข้งเกาะขาเธอมาเต็มไปหมด ก็ยังไม่ทำให้เธอปักใจเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น อาการป่วยของเหมยทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอทรุดหนักจนแทบคลานไปเข้าห้องน้ำ เมื่อกลับถึงห้องอาการก็กำเริบทันที เธอต้องทนกับความเจ็บปวดทั่วร่างกาย อ่อนแรงจนทำอะไรไม่ได้เลย คืนหนึ่งเหมยฝันร้ายที่สุดในชีวิต เธอเห็นภาพคนถูกแทงตายเลือดสาดเข้ามาในห้องของเธอ และผู้หญิงผูกคอตายในห้องข้างๆ เธอสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความเหนื่อยล้าก็เผลอหลับไปอีกครั้ง ใกล้รุ่งสางเหมยต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อเงาร่างชายฉกรรจ์นั่งอยู่ที่ปลายเท้า เขานั่งบ่นพึมพำคล้ายบทสวด เหมยที่กำลังเคลิ้มหลับรำคาญจึงเอ่ยปากไล่ แต่แล้วร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาคร่อมร่างเธอ บีบคอจนเธอหายใจไม่ออก เหมยพยายามดิ้นรนต่อสู้ ในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากฝันร้ายนั้นมาได้ ไม่รู้ว่าคงโดนดีเข้าให้แล้ว จึงโทรหาแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด แม่แนะนำให้เหมยทำพิธี ข้าวดำข้าวแดง โดยใช้ผงถ่านทาข้าวให้ดำ และปูนเคี้ยวหมากทาข้าวแดง จัดสำรับอาหารหวานคาวเล็กๆจุดธูปและกล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง รวมถึงภูตผีที่สิงสถิตอยู่ในห้อง หลังจากทำพิธีตามที่แม่บอก อาการป่วยของเหมยก็หายเป็นปลิดทิ้ง ชีวิตเธอกลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างน่าประหลาดใจ แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ลี้ลับแบบนี้บ้างไหม?